สวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับผม BANK นะฮะก็ไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อช่องอะไรดีนะก็คือคลิปแรกเปิดแรกเปิดใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ก็คือนะก็ฝากทุกคนด้วยนะอ่ะผมชื่อ BANK นะฮะก็ฝากทุกคนน้องๆพี่ๆทุกคนนะฮะอยากจะทำ YouTube อยากเริ่มต้นทำ YouTube แต่ไม่มีผู้ติดตามนะก็คือผมจะเริ่มต้นทำ YouTube นะครับผมนะคือบอกก่อนว่าแต่ก่อนนะผมเคยทำ YouTube นะฮะผมนะผ่านคนด้วยคนติดตามประมาณหมื่นกว่านะครับผมนะก็คือได้รับพินก็คือเงินจาก YouTube อะทุกเดือนมันออกวันไม่เลยหรอกยี่สิบถึงวันที่ห้า ยี่สิบหกนี่แหละไม่ไม่ถึงนั้นบางครั้งก็ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่เงินออกนะของ YouTube นะได้รับพินมันมีหกหลักให้ใส่มันเป็นแบบสายขาวอะเราทำไม่ติดลิขสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยไม่ติดเหลืองแต่ถ้าคนสายเทาสายเนี่ยเกี่ยวกับพวกรีวิวของอาจจะเป็นผู้ติดตามจะหาผู้ติดตามแต่ไม่ต้องเน้นเงินแบบ YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะทำอยู่แล้วก็ TikTok ผมก็เคยทำด้วยประมาณคนติดตามสี่แสน สี่แสนมั้งสี่แสนเหลือแค่หมื่นเดียวก็สี่แสนอ่ะคนกดใจก็ประมาณสิบกว่าล้าน สิบสองสิบสามสิบสี่ล้านอ่ะประมาณนั้นอ่ะก็ขายไปหมดละก็คือผมก็คิดว่าเออแม่งเสียดายว่ะ ก็แบบมันแบบเราทำมันแล้วเว้ยแต่ที่ผมทำ YouTube ตอนนั้นก็คือผมขายรหัสเกมจริงได้ได้ตังค์เยอะเออขายรหัสเกม แต่เลิกขายไปแล้วเฟซอะไรก็แบบหายไปหมดแล้วแต่ก่อนก็คือ ไอเกม Free Fire อ่ะเด็กจะรู้จักว่าไอคนไร้ค่าสองคือใครนะฮะแต่ก่อนนี้เป็นผมเองคนไร้ค่าสอง แล้วก็เลิกไปหมดแล้วขายรหัสเกมก็คือเด็กมันจะชอบว่าไอพี่แบงค์หงุดหงิดแต่ก่อนนะแต่ก็เลิกขายอะไรไปหมดแล้วนะฮะก็อันนี้ผมจะมาเริ่มต้นทำใหม่นะครับอยากจะแชร์ประสบการณ์ใคร ที่แบบเริ่มต้นทำ YouTube ใหม่แบบโอ้แม่งขึ้นยากว่ะยอดวิวแบบเอ้ยมันเข้าแบบมาดูยากอะไรเงี้ยหรือแบบมันไม่ขึ้นเลยแบบลงไป เอ่อสิบกว่าคลิปแล้วคลิปละแปดคนนะครับก็มีแต่ไม่ต้องอะไรหรอกเราสู้ต่อไปเว้ยมันจะเริ่มจากหลักหลักหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักแสนหลักล้านไม่เชื่อพี่แต่มันแต่มันนาน อืมแล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาน้องมาดูนะตอนน้องพี่นอนนะแล้วก็ถามว่าพี่ไปทำงานนะแต่ละวันก็คือนี่รถคันนี้เลยดูดีเบาะดูดีเบาะ เห็นปะดูดีเบาะถามว่ามันไม่ได้มีตังค์มันไม่ได้แบบเหมือนกับคนอื่นไงที่แบบจะมีเงินแบบโอ้โห แบบอะไรขนาดนั้นนะครับผมก็ เราเป็นคนเหมือนกันเราเลือกทำได้เว้ยเราเลือกเก็บเงินได้ ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องพึ่งแบบว่าฐานะเราจนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่ได้เกิดมาอยู่กองเงินกองทองเว้ยเชื่อพี่ ใช่ไปดูห้องพี่ก็เป็นประมาณนี้เห็นป่ะดูเนี่ยอยู่เงี้ยอยู่งี้เลยเนี่ยเห็นป่ะน้องก็นอนแล้วไม่มีแบบ เอ่อไม่มีพวกมีแต่พัดลมตัวเดียวไม่มีที่นอนที่นอนดูหมอนก็มีผ้าห่มอันเดียวโอ้ จริงๆสู้ครับสู้เชื่อพี่ ก็ โอเคนะก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมให้มาเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ เพราะว่าคลิปหน้า คลิปหน้าอาจจะมีหนักกว่านี้หรืออาจจะแกล้งหรือจะเป็นแบบไปเที่ยวไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะก็มาบอกเฉยๆว่าเออคลิปแรกก็คืออยากจะมาแนะนำนะผมชื่อแบงค์นะ เดี๋ยวหาชื่อช่องก่อนเดี๋ยวผมลองตั้งชื่อถ้า ถ้าน้องๆพี่ๆทุกคนคิดว่าผมเหมาะกับชื่อไหนนะคอมเมนต์แล้วก็บอกผมเลยอาจจะเป็นแบงค์งุนหงิดแต่ก่อนผมชื่อแบงค์งุนหงิดนะไอช่อง YouTube ไม่รู้จะแบงค์อะไรไม่รู้แต่เอาง่ายเรียกผมแบงค์ก็ได้นะ ก็ฝากทุกคนนะฮะผมอย่าลืมไปกดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็ยูทูบเบอร์มือใหม่นะฮะผม โอเคนะ ก็ขอบขอบคุณมากๆทุกคนด้วย ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวอันเนี้ยน้องเปิดเทอมแล้ว ผมยังไม่ไปส่งน้องไปเรียนเลยที่สารคาม แต่เดี๋ยวก็จะกลับแล้วอีกสิบกว่าวันก็จะกลับแล้ว ทำงานหาเงินหน่อย ไม่มีตังค์ เนี่ยชีวิตมันลำบากเว้ยโอเค ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผม ไปบ๊ายบาย
Told your friend you're not okay.
จุ๊บ
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.